すごい
ทำไมรู้ว่าฮิคารุทุกคันเลย <laughs> ฮิคารุไฮโอ
สวัสดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ภาษาชัดกว่าคุณพ่อฮิโร่แล้วนะครับคุณผู้ชมไอ้ นั่นนี่
ไม่มีหิมะ
ไม่มีหิมะมีครับ อันนี้มีครับมีครับผู้ที่สั่งมีหิมะอยู่นะครับคุณผู้ชมอย่า โดนหลอกฮิคารุนะครับ วันนี้วันพิเศษสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันพิเศษนะครับก็คือผมก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากก็คือ วันแรกนะครับ ที่ฮิคารุเข้า เนอร์เซอรี่ครับโฮอิกุเองนะครับวันนี้ก็คือวันที่เหมือนกับ test วัน test วันหนึ่งข้อสักหนึ่งชั่วโมง สักหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะฮะ ก็ฮิคารุก็เหมือนกับทักทายเพื่อนๆครู แล้วก็พ่อแม่ก็เหมือนกับทักทายกันเนาะ แล้วก็มี ผมต้องเอาตังค์ให้เขา <laughs> เพื่อที่จะ ซื้อชุด ซื้ออุปกรณ์ของฮิคารุนะครับ ตบปลาวันนี้ไม่ได้นะครับคุณฮิคารุครับคุณฮิคารุเข้าเรียนแล้วนะครับตบปลาแบบอิสระแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็ผมก็เอาเงินไป 15,430 เยนนะครับ ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะ 4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทแล้วก็ ตอนนี้ก็ คุณตากล้องขับรถให้อยู่นะครับใช่ไหมครับคุณตากล้อง
ครับ
ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเหมือนพวกเราไปโรงเรียนวันแรกเลย
เอาละครับ ผมหวังว่าฮิคารุจะไม่ใช่ว่า ไม่ได้เรียกว่าคุณตากล้องเป็นคุณพ่อนะครับ กลัวนะครับเขาจะแนะนำคุณตากล้องว่าไอ้นี่ ป้าป่าครับอะไรเงี้ย ก็คุณพ่อแม่นะวันนี้ก็ไปหา เหมือนกับทักทายเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะแม่นั่นแหละ แต่คือแม่ฮิคารุพอดี ยังต้อง อยู่ในโรงพยาบาลนะครับก็เลย วันนี้นะครับคุณพ่อฮิโร่ ป้าป้าฮิโร่นะครับ
เข้าไป
<laughs> พาฮิคารุไป นะโฮอิกุเอง กับแม่ผมนะครับวันนี้ให้เหรอ ให้เหรอ ตบปลาได้เหรอนะไปโรงเรียนก่อนนะ
すごいじゃん。
そうですよฮิคารุ君
รู้สึกไงบ้าง
今日はどう？どんな気分？
7。
7 あ7 ความรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึก7โอเค7ก็คือ lucky seven นะ
ババ
ก็รู้สึกโชคดีแล้วฮะคุณผู้ชม มาแล้วฮิคารุโดฮิคารุ来たよ
ตรงมาเลยครับ
ตรงมาเลยครับฮิคารุครับฮิคารุระวังนะครับเดี๋ยวตำรวจจับนะครับ
มีคนรออยู่
ใช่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 โอ้ซากุระก็บานแล้วอะไรฝั่งนี้
คุณครู จอดตรงนี้นะ
จอดตรงนี้ ไปดีกว่า
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นสิ กลัวว่าฮิคารุจะพูดภาษาไทยแฮะ
ตกปลาครับ
ใช่ ตกปลาครับต้องใจมาสกัน
โฆษณาเลย
ไม่ใช่โฆษณาเรื่องธรรมดา
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อสุโก้ย
ติดต่อซื้อที่ไหนครับ
ได้ที่
Facebook
Facebook นะ
ไม่ได้โฆษณาเนอะ
ไม่ได้โฆษณา ไปดูแล้ว 奥さんいた？
おじさんが危ない。
おはようございますって。
おはよう。เอากล้องเข้าไปถ่ายด้วยนะพี่ ถ้าถ่ายได้
ไม่น่าจะได้เลย
ลองดูแล้วกัน
สักครู่โอเคโอเค
หน้าผมเข้าไปหน้าเด็กน่าจะกลัว พี่
ไม่หรอกไม่หรอก
ฝากด้วยครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมารับครับ
โอเคโอเคโอเค thank you thank you เจอกันเจอกัน
行くよ。
ラスさんね、車で待ってるね。後で来るよ。โอ้ยฮิคารุดีใจฮิคารุ
や
え？いくよ。มีแบบนี้なるほど。
開いてる。
一日入園เข้าวันเดียวเข้าวันหนึ่งนะครับโอเค行こうヒカルどうぞどうぞヒカル君どうぞ。ヒカルどうだった？
ヒカルヒカルこっち見て。
ヒカルどうだった？楽しかった？楽しかった？何これ？一日入園良い子でした。คุณทำได้ดีมากวันนี้ <laughs> ไม่อยากกลับไป กาเลยเด้กาเลย
ไม่มา
วันนี้ได้ของแล้วนะ เรียกอะไรเนี่ยเน้นดอก ปั้น
อ๋อ น้ำมัน
น้ำมันดินน้ำมัน กาเลย อันนี้เคสสำหรับดินน้ำมัน กาเลยこれกาลู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับほら今日ヒカルもらったんだよ。いっぱいあるでしょ。本とかさ。เดี๋ยวกลับบ้านนะ เดี๋ยวค่อยเปิดที่บ้านほらほらตกปลาได้แล้ว โอเคกันกลับบ้านこれこれこれ。いやいや、持つ持つ持つ。はい。โอเคヒカルどうでしたか？
紙。
楽しかった？
親紙。
うん？折り紙、そう。大根よね、ヒカル。
お土産。
お土産。 <laughs> あれ、パパ吸うよ。 <laughs> ไม่ใช่เขาให้นะ เข้าไปโรงเรียนใช่ไหมฮะ เข้าไปในห้อง พ่อแม่ครึ่งกำหมอนฮิคารุไม่มาเลย อยู่ในห้องเรียนเลย แล้วก็มีของเล่นแล้วก็มีเพื่อนเยอะๆ เขาก็ อยู่ในห้องตอนนั้นเลย ไม่คิดถึงพ่อแม่เลย <laughs> ไม่ขับมาเลยนะครับ เข้าไปแล้วก็อยู่ตอนนั้นเลย ชั่วโมงกว่านะครับเมื่อกี้ แล้วก็ฮิคารุออกมาแล้ว ครูบอกว่าฮิคารุเนี่ย เหมือนเด็กโต <laughs> เขาพูดประมาณนั้น อาจจะร่างกายก็ใหญ่ด้วย เหมือนกับเด็กโต นิ่งดีเขาพูดประมาณนั้นนะครับ นิ่งดีจริงเหรอ เขายังไม่รู้ว่าฮิคารุเป็นยังไงจริงๆ ไปค่อยดูกัน โอเคเรากลับบ้านครับはい、ヒカル。
あてて。
お疲れ様でした、ヒカルくん。
あてて。
สัก1ชั่วโมงครึ่งนะทั้งหมดอ่ะ ก็ ฮิคารุคิดว่านี่คงฝากจากโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่ครับパパซื้อครับ <laughs> ทำโอ้ยโอ้โห ทั้งหมดราคาประมาณ15,000 เยนเนาะ ก็สำหรับเตรียมพร้อมเข้าไป เลี้ยงแบบ
あてて。
จริงจังอะนะฮะแต่วันนี้ก็ไปเหมือนกับเทสวันเดียว เฮ้ย
あてて。
ไฮโย <laughs> อันนี้คือ เปิดได้ไหมอันนี้เหรอโอเคこれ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 好きねเนี่ย
เอาไว้แบบมือ
คาเอรุโนเหมือนกับดนตรีอันหนึ่งที่ตอนเด็กๆของญี่ปุ่นอ่ะต้องเล่นอันนี้ก่อน คาสตาเนตโต ฮิคารุ ฮิคารุ
เหมือนเอาไว้ให้จังหวะ
โด เร มีอะไรเนี่ย <laughs> ดนตรีคาสตาเนตโต แต่ผมไม่รู้เมืองไทยว่ามีแบบไหนยังไงนะน่าจะเมืองไทยก็มีของเด็กเล่นนั่นแหละถ้าคุณผู้ชมรู้นะช่วยบอกหน่อยผมไม่รู้ <laughs> เมืองไทยก็มีนะสำหรับเด็กเล่นอย่างนี้แหละ ต้นเด็กๆนะอายุ2 ขวบเขาสามารถเล่นได้ประมาณนี้แหละนะ ดนตรีของเมืองไทยก็น่าจะมีあとは กรรไกร ครับ นะอันนี้ก็ต้อง เรียนรู้ตั้งแต่เด็กอ่ะไม่ใช่ว่าห้ามใช้อ่ะ โอ้ อันนี้ฮิคารุ
あやって。
อันนี้คือเงาครับติด <laughs> เละแล้วครับ
ติดมือแล้ว
เละแล้วครับ คือฮิคารุเละแล้วครับ
やむ。
ล้างมือ <laughs> ล้างมือใส่นิ้วทำไมฮิคารุ แต่ก็อันนี้ก็ได้เรียนรู้แหละนะครับต่อไปก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ ล้างมือเนี่ยเดี๋ยวป้าบาเดี๋ยวนะちょっと待ってล้างมือจริงเหรอ ฮิคารุ โอเคฮิคารุล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับนะห้ามฉีกเนื้อนะนี่เกาใช่ไหมครับแล้วก็
あてて。
ท่านี้เปิดน่าจะแย่เลยอ่ะ
あこらこら。あこらこら。
พาสเทลครับสีอ่ะ อันนี้ ไม่เปิดดีกว่า
あててあてて。
<laughs> 待ってよฮิคารุ โอเคโอเค อยากดูเนาะเด็กเนาะ
これはない。
これはสีอะครับฮิคารุ โอ้โหสวยงามโอ้โหเดี๋ยวค่อยๆผมเขียนไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้แล้วก็เขา โรงเรียนก็ให้ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยสำหรับวาดรูปนะเขียนเล่นๆเขียนไปก่อนแล้วกัน เขียนแล้วเซนเซ่ ครูขอโทษนะครับเขียนไปแล้วครับโอเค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 เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนโอเค แล้วก็ดินน้ำมันนะฮะ อันนี้ก็เคสดินน้ำมัน ใส่อย่างนี้ แล้วก็สำคัญนะครับต้องเขียนชื่อทุกที่ นะอันนี้เด็ก โรงเรียนก็มีทุกคนมีของเดียวกันก็เลยต้องเขียนชื่ออันนี้อะไรครับ อ๋อที่เล่นดินน้ำมันโห โอ้ยโดราเอมอน โอ้ โอ้ยเหมือนกระเป๋าโดราเอมอนเลย สุดยอดลูกฉลาด โอ้すごいじゃんヒカルโอเค อันนี้กระเป๋า เดินทางครับ
กระเป๋าจิ๋ว
จิ๋วจิ๋ว กระเป๋าสบาย backpacker เดี๋ยวไปเข้าสารนะ ช้อนหน่อยช้อนหน่อย後ろ向いてโอ้โห โอ้โหเล่นดนตรีด้วย โอ้โหเล่นดนตรีไปแล้วครับ แล้วก็ อันนี้สำหรับเล่นดินน้ำมันนะ เป็นเพลท นะเล่นดินน้ำมันบนนี้ แล้วก็อันนี้เรียกว่าสโมกนะฮะสโมก ที่เคยเห็นไหมเด็กญี่ปุ่นอ่ะ ใส่กันอ่ะ เคยเห็นในการ์ตูนไหมนะ
อืม
ก็ちょっと着てみていい？ちょっといい？อุ้ย อุ้ยสีเดียวกันให้เทะ โอเค ช้อหน่อย ช้อหน่อย เด็กญี่ปุ่นปะ どうした？
うん。
นี่อะไรไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ชิงไม่ชิงให้บันไดบันไดบันไดบัน
ต้องเห็นเพื่อนใส่แต่ผมว่า
ใช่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 
ถึงจะ
ต้องอยู่ในโรงเรียนถึงจะใส่ ในห้องคนเดียวนะในห้องแบบ นี้ใส่นี้ก็かっこいいでしょก็อันนี้ก็ใส่แบบนี้ช่วงอายุ2 ขวบนะเด็กๆนะเขาใส่แบบนี้ไปโรงเรียน กันหนาวด้วยการป้องไอ การเละด้วยอ่ะเพราะว่าชื่อฮิคาเระไง ต้องระวังนะครับแล้วก็อันนี้ คุณรู้ไหมอะไร
อะไร
อันเนี้ยเฉพาะญี่ปุ่นเลยเท่าที่ผมอยู่ ผมไม่เคยเห็นในเมืองไทยอันเนี้ย วัฒนธรรมญี่ปุ่นมาก
ผมก็ไม่น่าจะเคยเห็น
ๆใช่ไหม อันนี้คือ เวลานั่งเก้าอี้นะเขาก็วางอย่างเงี้ยอย่างที่ผมนั่งอยู่แบบเนี้ย นั่งอย่างนี้นะที่โรงเรียนอ่ะมันจะได้
อ๋อนุ่ม
มันนุ่มแล้วก็อุ่นเวลาหน้าหนาว แล้วก็เนี่ยเวลาหน้าร้อนก็ไม่ต้องนั่งก็ได้ครับแต่ติดที่เก้าอี้เพราะว่า ญี่ปุ่นเมื่อไรมีภัยพิบัติอย่างแผ่นดินไหว ไม่รู้แต่เมื่อไรแผ่นดินไหวเนี่ย เขานั่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็แผ่นดินไหวติดมามีเสียงไซเรนโอ้ แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ย พูดใส่ไปเลย แผ่นดินไหวแล้ว สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูน้อยหมวกเลย
อย่างเงี้ยครับคือเมื่อไรแผ่นดินไหวเนี่ยไม่รู้ของอะไรลงมาหัวญี่ปุ่นอ่ะ ตั้งแต่เด็กๆนะ ส่องอย่างนี้แหละครับอันนี้เรียกว่าโบไซซุกิน นะครับอันนี้สำคัญมาก แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะได้ยินเสียง ไม่รู้ได้เขาก็ ผมจำได้เลย แล้วสำคัญมากเลยนะทุกชิ้นทุกอย่างนะมีที่เขียนชื่อ แล้วก็ แล้วก็ กรุ๊ปเลือดอะไรกรุ๊ปเลือดฮิคารุเป็น อะไรอ่ะ B ปอง O A อะไรอย่างเงี้ยเขียนตัวนี้เพราะว่าเมื่อเวลามีปัญหาเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่จะใช้ เลือดของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ ก็เลย ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์กรุ๊ปเลือด มีเขียนนะครับทุกที่ ไม่ใช่ทุกที่ต้องเขียนกรุ๊ปเลือดนะแต่ทุกที่มีเขียนชื่อนะ ละเอียดมาก ญี่ปุ่นละเอียดมากครับ ทำให้ผมเครียดครับ <laughs> ตอนนี้เขียนชื่อนะตัวนี้นะ น่าจะอันนี้ก็มีนะฮิคารุคาสติอันนี้ก็มี <laughs> กระเป๋าเนี่ยนะ น่าจะตัวสั้นอยากได้ไหม
ผมว่าผู้หญิงก็น่าจะอยากได้นะ
อ๋อเหรอ
ดู
ผู้หญิงเหรอ
น่ารัก
น่ารักดีนะ ก็วันนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับเหมือน play school นะครับวันหนึ่งไม่ถึงวันหนึ่งเลยแหละจริงๆแล้วอ่ะเราอยู่แค่นิดเดียวครับ ฮิคารุก็กำลังจะเตรียมพร้อมเข้าโรงเรียนแล้วก็รู้จักกันแล้วเพื่อนก็เห็นหน้าแล้วนะครูก็ จำชื่อฮิคารุได้แล้วครับ นะฮะ คอยดู ชีวิตคนนี้เป็นยังไงแล้วก็ คุณพ่อฮิโร่เป็นยังไงนะครับ วันนี้แค่นี้ครับฮิคารุ bye bye ฮิคารุ bye bye สวัสดีครับ ไม่สนใจ สวัสดี จุด จะลุกสวัสดีครับสวัสดีครับเหมือนศาสนาใหม่ ศาสนาฮิคารุ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สนุกดีตื่นเต้นครับก็อยากแชร์กับทุกคนนะครับบ๊ายบาย はい、ガルショーหน่อย ช้า ได้ก็โอ้ยเท่เลย
พี
พีช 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 พีชโอ้ย ระวังไฟไหม้
Yeah, カット。
カットはいカットカット
โอ้かっこいいね。
บ๊ายบาย
タ
タッチ。